สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็ มีเมนูอ่อมไก่ใส่ผักชีลาวเนาะจ้ะ เป็นอาหารมื้อเช้าเนาะ แต่ก็เตรียมไก่สับไก่ไว้เรียบร้อยแล้วจ้า มื้อนี้เราก็จะมีเจียวไข่นำเนาะ มีต้นหอมนะคะ มีผักชีลาวเนาะ มีตะไคร้ มีหอมแดง กระเทียม พริกแห้ง แล้วก็พริกสดเนาะจ้ะ แต่จะบ่เฮ็ดเผ็ดหลายเนาะ ตอนนี้ก็เป็นโรคกระเพาะเจ็บท้องอยู่จ้า อันนี้แตนก็สับไก่ไว้เรียบร้อยเนาะ แล้วก็ใส่กระทะไว้เลยจ้ะ แตนจะบ่ได้ใส่หม้อเนาะ มื้อนี้จะใส่กระทะ ก็ใส่เครื่องแกงที่เราตำลงไปคั่วเลยจ้า ก็มีพริกหอมกระเทียมเนาะ ตะไคร้ อ่า แตนก็จะตำพอหยาบเนาะ แล้วก็จะมาคลุกลงไปใน กระทะเลยจ้า ไก่ก็สับเรียบร้อยแล้ว แตนก็จะปรุงก่อนที่จะเปิดแก๊สเนาะ ใส่น้ำปลาร้าจ้า ใส่น้ำปลาร้าสองทัพพี ใส่เกลือจ้า แล้วก็ใส่ผงนัว คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยจ้า แต่จะคั่วไปเรื่อยๆจนไก่สุกเลยจ้า นี่จ้าไก่ก็เริ่มสุกแล้วจ้า น้ำมันแห้งไปเนาะแตนก็จะเติมน้ำลงไปอีกหน่อยนึง น้ำนี่ก็แล้วแต่คนมักเนาะ ใครมักน้ำหลายก็ใส่หลายเนาะจ้ะแต่เคยมักประมาณนี้เนาะ ใส่ผักชีลาวลงไปเลยจ้า ใส่ผักชีต้นหอมนำเด้อ แตนบ่มีผักอีตู่ก็เลยบ่ได้ใส่จ้ะ ก็จะรอให้ผักเราสุกก่อนจ้าแล้วก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้า รอผักสุกแป๊บหนึ่งจ้า ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟเลยจ้า นี่จ้าคืออาหารมื้อเช้าของเรา แซ่บๆเลยจ้า